มิโกะน้อยกับกวางทองคำอาร่าณหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขามีมิโกะน้อยชื่อฮานะอาศัยอยู่ ฮานะเป็นเด็กหญิงที่สดใสและมีจิตใจดี เธอรักการช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ วันหนึ่งขณะที่ฮานะกำลังเดินเล่นในป่า เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแผ่วเบาเมื่อเธอเดินตามเสียงไป ก็พบกับกวางตัวหนึ่งที่ติดกับดัก กวางตัวนั้นมีขนสีทองอร่าม ฮานะรีบเข้าไปช่วยกวางตัวนั้นอย่างไม่ลังเล กวางทองคำมองฮานะด้วยแววตาขอบคุณ หานะค่อยๆ ปลดกับดักออกอย่างระมัดระวัง เมื่อกวางเป็นอิสระ มันก็ลุกขึ้นยืนและเลียมือของฮานะด้วยความขอบคุณ ฮานะรู้สึกประหลาดใจเมื่อสัมผัสของกวางทองคำทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก ทันใดนั้นกวางทองคำก็ขึ้นด้วยเสียงที่ไพเราะว่าขอบคุณเจ้ามาก มิโกน้อยข้าชื่อออร่า ข้าเป็นกวางวิเศษที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ หานะตกใจมากที่ได้ยินกวางพูดได้ เธอถามออร่าด้วยความสงสัยว่าท่านเป็นกวางวิเศษจริงๆ หรือคะออร่าพยักหน้าและตอบว่าใช่แล้ว ข้ามีพลังวิเศษที่สามารถรักษาและปกป้องป่าแห่งนี้ได้ แต่ตอนนี้ข้ากำลังอ่อนแอ เพราะมีคนพยายามจะขโมยพลังของข้าไป ฮานะรู้สึกสงสารออร่ามาก เธอตัดสินใจที่จะช่วยออร่าปกป้องป่า ฮานะถามร่าว่าข้าจะช่วยท่านได้อย่างไรบ้างคะ ออร่าตอบว่า เจ้าต้องเดินทางไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าที่นั่นมีคริสตัลแห่งแสงสว่างที่สามารถช่วยฟื้นฟูพลังของข้าได้ แต่การเดินทางไปยังวิหารนั้นอันตรายมาก เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้าย และอุปสรรคมากมายฮานะไม่ลังเลเลย เธอตอบว่าข้าจะไปช่วยท่านค่ะ ข้าไม่กลัวอันตราย ออร่าดีใจมากที่ฮานะเต็มใจที่จะช่วยเหลือ เธอจึงมอบสร้อยคอวิเศษให้ฮานะ สร้อยคอนั้นมีจี้รูปดวงดาวที่สามารถให้แสงสว่างในความมืดและปกป้องฮานะจากอันตรายได้ออร่ากล่าวว่าสร้อยคอนี้จะช่วยเจ้าในการเดินทาง จงระลึกเสมอว่าความกล้าหาญและความเมตตาของเจ้าคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หานะสวมสร้อยคอด้วยความขอบคุณ หานะออร่าเริ่มออกเดินทางไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเดินผ่านป่าทึบและข้ามแม่น้ำเชี่ยว ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับสัตว์ร้ายมากมาย แต่ฮานะไม่เคยย่อท้อ เธอใช้ไหวพริบและความกล้าหาญในการหลีกเลี่ยงอันตรายทุกครั้งออร่าคอยให้กำลังใจและนำทางฮานะตลอดการเดินทาง เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงถ้ำแห่งความมืดฮานะรู้สึกหวาดกลัว แต่เธอจำคำพูดของออร่าได้ว่าหาความกล้าหาญและความเมตตาของเจ้าคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฮานะสูดหายใจลึกๆ และเดินเข้าไปในถ้ำด้วยความมั่นใจ สร้อยคอวิเศษของเธอเปล่งสว่างนำทางพวกเขาไปในความมืดในถ้ำแห่งความมืด พวกเขาได้พบกับปีศาจเงาที่พยายามจะขัดขวางพวกเขา ปีศาจเงาใช้เวทมนต์สร้างภาพลวงตาที่น่ากลัวเพื่อทำให้ฮานะหวาดกลัว แต่ฮานะไม่หลงกล เธอใช้สติปัญญาในการแยกแยะความจริงออกจากภาพลวงตาและเดินหน้าต่อไป ฮานะพบทางออกของถ้ำ พวกเขาออกมายังทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม ที่กลางทุ่งดอกไม้มีวิหารศักดิ์สิทธิ์ตั้งตระหง่านอยู่ ฮานะและออร่าเดินเข้าไปในวิหารด้วยความหวัง เมื่อเข้าไปข้างใน พวกเขาพบกับคริสตัลแห่งแสงสว่างที่เปล่งประกายเจิดจ้า เมื่อฮานะสัมผัสคริสตัลแห่งแสงสว่าง พลังวิเศษก็ไหลผ่านตัวเธอไปยังออร่า ออร่ารู้สึกถึงพลังที่กลับคืนมา เธอเปล่งแสงสีทองออกมาอย่างเจิดจ้า ป่าทั้งป่าสว่างใสไปด้วยแสงแห่งความหวัง ออร่าขอบคุณฮานะจากใจจริง เธอสัญญาว่าจะปกป้องป่าแห่งนี้ตลอดไป ฮานะรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือออร่า เธอรู้ว่ามิตรภาพและความกล้าหาญสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ ฮานะและออร่าเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน ฮานะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากชาวบ้าน พวกเขาต่างชื่นชมในความกล้าหาญและความเมตตาของเธอ ฮานะเป็นวีรสตรีของหมู่บ้าน ฮานะออร่ากลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด พวกเขาใช้เวลาด้วยกันในการสำรวจป่าและช่วยเหลือผู้อื่น ฮานะเรียนรู้มากมายจากออร่าเกี่ยวกับเวทมนต์และพลังแห่งธรรมชาติ และออร่าเรียนรู้จากฮานะเกี่ยวกับความเมตตาและความรัก และแล้วฮานะและออร่าก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขตลอดไป พวกเขาปกป้องป่าและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความรักและเมตตา นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่ามิตรภาพความกล้าหาญและความเมตตา คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด